สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ เมื่อนี้แอดกสิพามาตามปู่วัดป่าอุดรนะครับเนาะของปู่สามหกศูนย์นะครับ เอฟ ซี ครับบ่เอาหัวขึ้นครับ เอฟ ซี ครับนะบ่ได้หัวขึ้น เอฟ ซี เอาหัวขึ้นมาเนาะมีโชคมีหมานนำปู่บ่เนาะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ พ่อไสวพารวยสิพาตามแนวทางของปู่ว่าได้ตัวใดแล้วเนาะครับมา เอฟ ซี ครับอ่ะเอาบัดนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วคันมักกะจัดคันขัดกะผ่านนะครับเด้อคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับไปไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่าปู่สิเว้าว่าจังไดครับ เอฟ ซี ครับแนวทางตัวใดสิให้ฝากตอนให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ เอฟ ซี ครับ ครับอันนี้ก็คือสร้างเป็นกำลังเฮ็ดอ่าหอปูเนาะครับเนาะ
ย่านะครับ
เอฟ ซี ครับคือศาลปูนล่ะครับ เอฟ ซี ครับ บัดนี้ อ่ากสิพาไปปู่เพิ่นสิขอโชคลาภให้เด้อครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับอ่าเป็นการขอโชคขอลาภจากอ่าปู่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี นี่หอปู่หอเก่าเนาะครับเนาะก็คืองวดนั่นก็มาจุดก็ได้สามตัวครับ เอฟ ซี ครับ
ใต้อ่ะ
ครับผมนะบัดนี้แอดสิพาไปอัน
ควายนะครับ
อ่าจุดธูปเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
ธูปขอโชคขอลาภนะครับจาก ปู่ย่าพญานาคนะครับผม
เดี๋ยวปู่เอาเทียนใหญ่มากก็ได้เดี๋ยว
แล้วทีนี้ปู่ก็จะมาขอโชคให้นะครับเอฟ
บ่บ่เป็นหยังค่ะปู่ติดแล้วปู่
ซี ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้าน
แล้วพระอาจารย์เทศของไหน
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับอันนี้คือศาลเก่านะฮะ ศาลเก่าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับผม
โอ้นี่สิ สามสามสิบสองเทปไปเดี๋ยวมันว่านี่
ครับก็จะ จุดธูปขอนะฮะ
ไปที่เห็นบ่ทั้งนี้ว่านี่ ข้างหลังว่ามันบ่
เออจะดับเด้อปูเด้อ
โอ้อ้อมที่เลย
เด้อ
โอ้ลมแห้ง
พ่อไหว ข้างหลังเจ้าคือทำไมเลขสวยนะพ่อไหว
จังหวะเนี่ย
สะดุดตาจริงๆเลย
สะดุดตา
ไม่ใช่จะออกตัวนี้บลพ่อ
บ่ พูดถึงว่าสามคิวมันเกือบพ่อ
ตัวใดแล้วพ่อ
สามแปดศูนย์
เบิด
สามแปดศูนย์หาซื้อลอตเตอรี่อยู่ได้บ่ทันมี
ประเทศนะกะสิหลายกว่าอันอยู่
ซื้อไว้ให้เราอยู่ดอก ซื้อลอตเตอรี่ก่อน
โอ้เทิงความสิโอ้ยบ่พอดอกกันหลายกว่าสามคิว ประมาณสี่คิว
ธูปหมดแล้วป่ะครับ
อืมค่ะอยู่โต๊ะค่ะอยู่นี่ค่ะพ่อ
มาทุกคนก็ต้องได้จุดทุกคนนะครับ
ลมแห้ง
ติดใจค่ายรถใหญ่มาไหน
เพราะว่านะครับ ด้วย
อืม นั่งรถ
ตั้งกล้องไว้เนี่ย
ตั้งอยู่
อันนี้แม่
สาธุ
ถึงงบจะคิ้วครับเหมือนกันเรา
ไล่เบิ่งเนี่ยไล่เบิ่งเนี่ยไล่เบิ่งให้มัน ยากยุ่งยากกูไล่เบิ่ง
ครับมัน
ไล่จับตังน่ะไล่จับตังน่ะ
มันมันเอารถใหญ่มากว่าได้ดอกมันต้องเอารถน้อยเขามา
เดี๋ยวแต่ว่าจะมันพ่อ
ครับเพราะว่ารถรถใหญ่มันติดใช้ค่า
เดี๋ยวแต่มันพ่อนะ
ครับ ก็จะได้มาเทละสามคิวแล้วก็เทสามคิวลงก่อนขาดเหลือเท่าไรเขามาว่ากันที่หลังอีก
โอ้ปอ
ครับผม
โอ้เทียนไง
เอาใจ
จุดจุดก้นแล้วก็ตั้งเลย จุดก้น
เอามาสามคิวก่อน
ตั้งข้างในก็ได้
โอ้ลมแรงครับปู่
ไล่เบิ่งตามที่วัดไปนี่แหละ
ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเอามาสามคิวก่อนเพราะว่ามันรถน้อยมันใช้ได้สามคิว
ขอทรายได้ไหมเบิกทรัพย์ ขอทรายได้ไหม
บ่พอก็จังเอามาอีก
ไอ้แก้วเนี่ย
มาเทลงตัว
ไอ้แก้วเนี่ยเนาะพอไหว
เอาตั้งโลด
ตั้งยังไงเนี่ยจะล้มอ่ะ
เอากันนะว่ามันเทก่อนเป็นบ่
ตั้งเลยนะคือหลวงพ่อตั้งไว้เนี่ยเดี๋ยวกันนั่นก็พวกกันเอาทำเลยนะ
คนละอันเนาะ
บอกแล้วว่าฮอดปีนั่นปีนั่นก็ไล่
อืม
ตั้ง
เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลย
ตั้งทั้งทางทั้งหันปูไว้แล้วก็เหลือเหลือเหลือ
โอ้
ว่าจะไว้
สุดเลยครับ
ว่าจะไว้เอารถไหนเพิ่นออกจากบ้านเนี่ยรถเพิ่นเที่ยวอัน
โอ้
อันเดชอัน
ครับ
ไม่แบบเขามาเทปูน
เดี๋ยวแป๊บเดียวพูด
อีกมือ เอารถไหนเพิ่นบอกว่าตั้งใช้พื้นเลย ตั้งตั้งใช้พื้นเลย
บอกครับปู่
กล้องกล้องถึงตู้ว่าปูสิบอกเพิ่น
ถึงอยู่ได้พูด
ผมกว่าจะไปถึง
โอ้ยจุดก็ไม่ตรง
มาจะไปถึง
อ๋อ
ว่าจะไว้อันนั้นต้องออกจนเดี๋ยวสิจุดให้
พอพอไหวปิดพัดลมก่อนพ่อไหว
ครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้อ่าอันนี้เราก็ได้มาจุดธูปจุดเทียนขอศาลเก่าของปู่แล้วครับเพื่อเพื่อโชคลาภเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ขออนุอ่าอธิษฐานจิตขอนำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้สิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
ไหลใส่เขาสามตัว ให้ชัดให้เกณฑ์ลางกับสองตัวบนกับสามตัวให้ชัดให้เกณฑ์เด้อปู่จะปิดอย่าบังเด้อขอมาเห็ดมาสั่งใส่ อ่าศาลปู่เราก็สิเชิงเฮ็ดตารางกุฏิใหญ่กุฏิร้อยปีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ซอยเหลือให้เห็นชัดเจนจะปิดอย่าบังเด้อปู่ให้เขารางวัลที่หนึ่งสามตัวเลขท้ายสามตัว เลขล่างกับสองตัวอืม ขอมาเฮ็ดมาสั่งสาธุโปรดประทานผู้สิผิดในวัดเลยเรียกทุกสิ่งทุกอย่างสาธุทุกปูทุกปู
ครับผม
เลขหยังเนาะหัวขึ้นออกโปกมาแล้ว เอฟ ซี ครับรอจักหน่อยครับ เอฟ ซี ครับ ศูนย์มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ มาแล้วครับหัวแหลมๆศูนย์สี่ชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับมาลุ้นตัวสุดท้ายไปพร้อมๆกันครับบัดนี้ ได้เลขสองตัวครับ เอฟ ซี ครับได้ศูนย์สี่นะครับเนาะ ศูนย์สี่ครับธูปปกติสิมีสามแต่ว่าอันนี้ได้แค่สองครับ เอฟ ซี ครับ ได้แค่สองนะครับเนาะ ชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับ ได้แค่สองตัวครับ เอฟ ซี ครับสองตัวซื้อง่ายศูนย์สี่สี่ศูนย์กลับเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับนะครับนะ เอฟ ซี กลับเอาครับ เอฟ ซี ครับ ไปบาทนี้ ทางปูเบาทางสองเป็นเพียงแค่ซื้อกลางเท่านั้นนะครับเนาะเลขศูนย์สี่ชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับอ่าบ่ได้ซื้อยากเลยซื้อง่ายง่ายงวดที่แล้วออกหนึ่งสี่งวดนี้ มาศูนย์สี่ นะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็คืออ่า เป็นมือนี้ปู่วัดป่าอุดรเนาะครับเนาะจุดธูปขอให้นะครับเนาะ ได้เลข สองตัวครับ เอฟ ซี ครับเป็นเลขธูปปู่จุดให้นะครับต่องวดเนาะครับเนาะส่วนตัวเลขของปู่ก็มีนี่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเป็นเลขธูปเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เอฟ ซี ครับนะเป็นเลขต่องวดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเออปู่เป็นผู้จุดให้เด้อครับ เอฟ ซี ครับ นะครับเนาะ ปู่จุดให้ครับ เอฟ ซี ครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเด้อ ครับผม เอฟ ซี ครับ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอา เอาเลย
เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ ครับกราบนมัสการกันตรงนี้ก็ได้แล้วปู่ก็เล่าเลยแล้วเราก็เข้าห้องในครับจะได้ไม่ต้องออกมาใหม่ครับ
เออ เออจังค่อยไปขึ้น อืมอืม
อ่ะเข้าไป
เดี๋ยวจะฟัง
แล้วเอาของไว้ก็อยากสูงแน่นี่แหละนั่นอยาก
ไม่ยังพูดเลยถอยนี้ตะกล้องเลย
เออเพราะว่าเออมื้อหัวนั้นเห็นเอาผู้ออกนะเพราะว่า มันมันเอาแต่สถานที่นี่ก็พอละ
อืมระแวงปู่ระแวง
เออ
แล้วเราแพงเลย
เลย
ผู้อยากบอกหลายเที่ยอยู่ดิ ว่าเอาแต่สถานที่บ่ต้องเอาผู้นะเพราะว่านี่เป็นในทางแต่เสียงนี่ผู้ให้ชัดเจนอยู่
เดี๋ยวหนูเกินก่อนได้อค่ะคุณ
อืมอืม
ก่อนก่อนก่อน
เพิ่นก่อนบ่
ได้แต่ตัวเลขก็ได้ละผู้บ่ต้องออกกล้องละ
ขอกราบสวัสดีที่
นี่ละเอาเดินนี่ละเดินมองที่เทนี่ละ
ว่าเรา
เดี๋ยวบอกคนนี้ละ
ครับ เอฟ ซีครับกะ
เออ บอกเอาได้ชัดเลย
อืม เนาะ
ปู่วัดป่าอุดรนะครับหลังจากงวด
อ่า เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีหยังอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อ้าวสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะอ่าได้มาเด็ดๆเลยครับศูนย์สี่ตัวเดียวสี่ศูนย์ศูนย์สี่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอา เอฟ ซี ครับกะ ส่วนตัวเลขเนาะครับเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ปู่เพิ่นจุดธูปให้เนาะครับเนาะคืองวดนั้นเอ็ดเพิ่นจุดธูปให้กับเขาของเพิ่นสามตัวครับ เอฟ ซี ครับ งวดนี้ของเพิ่นมาจุดธูปให้สองตัวเป็นสองตัวบนรางก็ได้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้การพนันอีกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอย้ำนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลความมากระจัดกระขัดกระพานขันมากกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ เอาขอจบคลิปนี้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ